อ่าเอาเขา เตรียมเขา สารเขาเปลือก มาให้ไก่ ทำแล้วครับ ให้ไก่กิน นี่กุ๊กกุ๊กกุ๊กเลี้ยง ก็มีอยู่หลายตัวครับ เพื่อนมาเบิ่งไก่เด้อครับนี่ ไก่ชาวบ้านครับ นี่ ไก่ชาวบ้านให้ไก่กินข้าว เดี๋ยวที่ เอากล้องไปเบิ่งไกลๆเด้อครับ ไก่ไปเบิ่งไกลๆ นี่ ไปที่ท้ายมาเบิ่งใกล้ๆครับ ไก่เลี้ยงแบบชาวบ้านครับ นี่ลูกน้อยๆนี่ไก่ตี้มันไก่ที่เป็นหางดอกนี่สิครับเอ้ยไก่ปลาครับ หางดอกนี่สิครับ นี่ ผสมมาหลายเครือแล้ว นี่ ไก่ปลาแท้ๆเลยครับนี่ไก่ปลาแท้ๆเลย นี่ ตัวนี้ไก่บ้าน ผสมกับไก่ปลา นี่ ไก่ปลานี่นี่ ไก่ปลาคือกันหูกะสีขาวจังน้อย เพราะว่ามันหลาย ปีแล้ว นี่ลูก ลูกเพิ่นนี่ไว้แท้ๆได้ครับ ไว้ เยี่ยวมานี่ ส้นมิดจิลี่เลยครับ นี่ ผมจะเลี้ยงอยู่ที่ละครับ นี่มื้อนี้มาหนาวฝนฝนโปรยๆไก่ก็สิเข้าลกแล้วล่ะ นี่ บ้านนอก เลี้ยงไก่ ไว้ถ้ากิน ลูกเจี๊ยบมันก็ออกมาก็หนาวจังซี่แหละครับ หนาว นี่วิธีเลี้ยงไก่ แบบง่ายๆ ไก่ป่านี่เลี้ยงง่ายเด้อครับเด้อ เลี้ยงง่าย โรคภัยบ่ไข้เหงาบ่ไทหยังบ่ได้ฉีดวัคซีนหยังหยังเลยได้นี่ เบิ่งที่นี่ แลน้ำก้นกันลูกน้อยๆหลาย ไก่ป่า เนี่ย วิธีชาวบ้านเขาเลี้ยงไก่จังซี่ละ ไก่ป่านี่เนื้อมันที่แซ่บ กระดูก น้อยๆ กรอบ กระดูกกรอบๆบ่แข็งดอกนี่ไก่ป่า คันแม่นกก็ นกคุมนั่นละ มันสิคล้ายๆนกคุมนั่นละคันแม่นนกนี่ไก่มันก็เป็นไก่ป่ามันก็แซ่บจังซี่แหละครับ คันนกก็คือนกคุม คันหมูก็คือหมูป่านี่แหละมันสิเป็นเนื้อ แซ่บดีตัว ลองกินเบิ่งเด้อไก่ป่านี่ต่างกันเด้ นี่ นี่ก็ไก่ป่าคือกันครับมันผสมพันธุ์มาแล้ว มันกลายกลายพันธุ์มาจากน้อย นี่ นี่นี่โตไรตี้นั่นโตแท้ๆเลยล่ะ นี่ไก่ป่าแท้ๆเลยนี่ ผมเลี้ยงมาหลายปีแล้ว โรคภัยก็บ่ค่อยเหงา วัคซีนก็บ่ค่อยได้ได้หยอดได้หยังหรอก ปล่อยธรรมชาติ แข็งแรงดี บ่ค่อยเหงาผมเลยเอา ไก่ป่ามาผสมไก่บ้านนี่ดีที่สุดเลยครับ ดี อาหารก็บ่เปลืองกินเล็กๆน้อยๆก็แล้ว นี่ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีเด้อครับ